สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยแปด ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย
เอาจริงๆพี่ยิ่งยงคือเจอกันเนี่ยนะปีสองปีที่แล้วกับตอนนี้มันคนละเรื่อง
ครับ ฮะ
ใช่
ดูดีขนาดนี้ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงเนี่ย
คนเราถ้าเกิดเราอยู่แบบเดิมแบบเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในในตัวเรา
อืม
อืม
การเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราก็เกิดจากตัวเรามี mindset หรือมีวิธีคิดมีความคิดของตัวเอง
เออ
ความอ้วนมันทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดและการที่เราไม่แข็งแรงมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนเพลียอ่อนล้า
อืม
เออ
อ่อนเพลียดังนั้นสิ่งแรกที่ทำก็คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นวิกฤตและเลือกเป็นโอกาสได้
อืม เออ
คือในช่วงที่ได้หยุดเยอะๆเรามีโอกาสได้ออกกำลังกาย
อ
ฮะ
การเดินอือกกำลังกายตามเอ่อเอ่อตามหมู่บ้าน
ม เออ
สองก็คือการกินอาหารเนี่ยตอนหลังมาเริ่มที่จะไม่ค่อยมีกินจะไม่ค่อยมีกินไม่ใช่
อะ
เออ
ไม่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เริ่มที่จะเลือกกินอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆ
เออ ครบห้าหมู่
คือ
อ่าครบห้าหมู่
ที่ถามจริงๆตอนเนี้ยอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้อายุห้าสิบแปดปีแล้วห้าสิบแปดปีแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
จริงๆครับเกิดศูนย์ห้า
พี่ก๊อฟเท่าไหร่
ฮะ พี่ห้าสิบ
แล้วพี่ดูนั่งข้างพี่ยิ่งยง
จริง
ฮะ
พี่ยิ่งยงแบบดูเด็กมาก
พี่ยงห้าสิบแปดดูไม่ต่างกับพี่ก๊อฟอะ
ไม่หรอกแต่แต่ก๊อฟก็ดูยังหนุ่มอยู่เพราะด้วยด้วยด้วยความด้วยความที่ออร่าของความเป็นหนุ่มมันยังมีก็หนึ่งออกกำลังกายกินอาหารให้ครบห้าหมู่เลือกตัวช่วยที่มีประโยชน์
เออ ครับ
เออมีอะไรไหนบอกสิ
จริงๆโอ้นี่เลยผมเลือกถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีคือจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเอ่ออาหารเสริมเท่าไหร่
อืม
อืม
คือปัญหาของพี่เกิดขึ้นก็คือตอนที่พี่น่ะ นอนไม่หลับ
อืม
อืมหลายๆคนเป็นปัญหาเนี้ยหลายๆ
เออ
คือ
คนเป็น
ผมว่าเป็นทุกคนโดยเฉพาะคนอายุห้าสิบขึ้นไป
ใช่
อืมอืม
แล้วเนี่ยหรือสี่สิบกว่าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องในการนอนหลับสมมุติเราเข้านอนประมาณห้าทุ่ม
เออ
อืม
ตีสองตีสามจะตื่นแล้วพอจะหลับอีกทีก็เกือบจะสว่าง
เออ
เพราะฉะนั้นพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาสดชื่นกระปี้กระเป๋าพร้อมทำงาน
เออ
เออ
ต้องบอกว่าที่ผมเลือกถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเพราะว่าเขามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี
อ่า
อืมอืม
แล้วก็ได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า
โอ้โห
อืม
ได้รับการรับรองจากเกษตรอินทรีย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่ายู
อืม
เอส ดี เอ พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาล
อ่
เออด
ด้วย
ี
า
อ่าส่วนรางวัลการันตีเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่
เออ
Food Ingredient Asia สองพันสิบเก้า หรือว่า เอฟ ไอ Asia มาปีนี้
เออ
สุดยอดสินค้าขายดีจากวัตสัน
โอ
ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะจะ
้
โอ้ยไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ
บอกให้
เออ
ครับแล้วก็
อืม
ก็ของมันขายเยอะมากอ่ะ
มีรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบ และอาเซียน Top Quality Award สองพันยี่สิบ นี่คือรางวัลการันตี บางท่านบอกโอ้ยถั่งเช่าแพงมาก
เออ
แต่มันแพงจริงนะแต่ด้วยบริษัทของเราเนี่ยในช่วงวิกฤตแบบนี้ เราก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอยังไงยังไง
เยอะแยะเลยครับอ่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะครับห้ากล่องราคาเพียง หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ
ว้าว
โอ้โห
อ่ารับฟรีไปอีกกาแฟถั่งเช่าหนึ่งถุง
อืม
จำนวนห้าซองครับ
โอ้โฮ
อ่า
พิเศษสั่งซื้อสองชุดรับเพิ่มไปอีกถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สองกล่องรวมเป็นสิบสองกล่องในราคา สองพัน บาทนะครับจำ
สิบสองกล่อง สองพัน บาท
คุ้มสุดคุ้มนะครับ
เออ
สองพัน บาทได้สิบสองกล่องจำกัดสิทธิ์ในการซื้อคนละสองชุดเท่านั้นแต่ไม่จำกัดสาขาท่านผู้ชมครับ
อืม
เออ
สนใจโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าชื่อไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ท่านผู้ชมถามว่าชุดทดลองมีไหม
เออ เออบางคนก็
เออมีเปล่า
มี
อาจจะอยาก
มีเปล่า
ครับชุดทดลองเราก็มีครับหนึ่งกล่องสามร้อยบาทนะครับ
ลอง
ว้าว
หนึ่งกล่องสามร้อยบาทครับสนใจทดลอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกสบายมากขึ้นในตอนนี้
ครับผมยังไงครับ?
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากซื้อแบบง่ายๆเข้าไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เออ
บางทีซื้อแล้วลืมติดไป อย่างงี้
ใช่ตอนนี้ในเซเว่นนะครับมีสี่แคปซูลนะครับราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
อ
พี่กือฟรับถั่งเช่าเพิ่มไหมคะ
ม อย่างงี้เหรอ
มีเซเว่นไง
อย่างงี้เหรอ
ครับผม
โอ้
คือเรากินดีแล้วเราบอกคนที่เรารัก
อืม
ครับ
คนที่เรารักก็ไปบอกต่อคนที่เขารัก
เขาส่งมาให้ผมทานด้วยนะ
ใช่ครับ
เออ
หลับสบาย
ก็สั่งให้ทาน
อุ้ยดี
มาก หลับสบายมาก
ต้องบอกว่าคนแรกที่ส่งไปก็คือคุณอภพรนครสวรรค์
เออพี่ไฮ
คนต่อมาก็คือไอดอลของพี่ก็คือพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เออ
อืม
ต่อมาก็จะมีพี่อิทดวงใจหทัยการนะ
อ
อ๋อแม่
ครับ
ืมนี่แม่
อีท
จะมี
อี๊ด
เออ
ผมขอย้ำก่อนนะ ผมเล่นละครแม่อี๊ดมานานมากแม่อี๊ดนี่คือเรียกว่าเป็นนางเอกอนามัยนะ
เออ เหรอ
ครับใช่
คือถ้าเกิดว่าไม่ดีจริง เขาไม่กินนะ
ใช่ครับ
เออ
เออ แม่อี๊ดนี่เขาไม่กินจริง
เออ
ๆ นะเออ
และในช่วงอย่างอย่างอย่างครูสลาอย่างนี้
อืม
ตลกก็จะเป็นคุณหม่ำจกมกนะครับพี่โย่ง
ครับ
อืม
เชิญยิ้มอย่างพวกเพลงแบบเพื่อชีวิตก็เพชรรี่เมฆวัฒนานะครับ
นี่แทบจะทั้งวงการแล้วนะ
เออ รุ่นหนูอะรุ่นประมาณหนูมีไหม
สี่สิบแล้วฮะสี่สิบแล้วฮะเพชรนภพา
โอ้โหเดี๋ยว ไม่ต้องพูดอายุแค่บอกรุ่นก็แบบเออก็เมื่อกี้เห็นแบบมีแม่อีทไงรุ่นใหญ่กินพ่อไวยพจน์กิน
เออ
เออ ๆ
เนี่ย
อ่ะแพทณปภากินแสดง
กิน
เออ
ว่ารุ่นอย่างนี้ก็กินได้
นะกินได้ครับกิน
กิน
เออ
ได้ก็ต้องบอกว่านอกจากหลายๆท่านแล้วยังมีฮีโร่ของเราทั้ง
ว้าว
เออ
ครับ
สองท่านคือพี่ท็อปพี่ไทย
อ๋อ
เออ
ในช่วงที่มีวิกฤตโควิดหรือว่าช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ท็อปพี่ไทยไปช่วยเหลือเนี่ยผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าคนไทยเรามีน้ำใจ
เออ
ครับ
อย่างสองคนพี่น้องนี้สุดยอดมากๆก็เลยคุยกับพี่ท็อปว่า
เออ
พี่ไทยว่าพี่ไทยครับผมไม่มีเงินไปแจกคนในชุมชนนะแต่ผมอยากจะแจกสุขภาพ
อืม
อือ
เออ
ตอนแรกก็บอกปฏิเสธยังไม่เอายังเอาเงินอย่างเดียวก่อน
เออ
เออ
ตอนหลังมาเนี่ยเริ่มจะขอถั่งเช่ามากกว่าเงินถั่งเช่ามากกว่าเงินแล้ว
เออ อ่ะ อ่ะ
เพราะว่า
เงินไม่ต้องเอาถั่งเช่ามาแทน
เขาบอกว่าเงินเนี่ยมันไปยืมใครก็ได้
เออ
เออ
ข้างๆห้องก็มี
เออ ๆเออ
เออ
แต่ถั่งเช่ามันหาไม่ได้สุขภาพ
หาได้
เออ
เออ
ค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด
ท่านจะได้ถั่งเช่าทันที
ทานยังไง
ครับผม
ค่ะเออ
ทานยังไงครับ
ก่อนนอน
ก่อนนอน
กินแบบนี้มาเดือนสองเดือนสามเดือน
อืมอื
อยู่ที่เราปรับมากกว่านะฮะถ้าเกิดว่าเราลืมก่อนนอนก็ตอนเช้าก่อนอาหาร
อืม
ค่ะ
เช้าก็ได้ครับครับได้เลย
เออแต่เดี๋ยวทิพย์จะลองทิพย์จะลองก่อนนอน
เออผมว่า เอางี้บางคนฟังไม่ทันโปรโมชั่นขออีกรอบ
เออ
ได้ครับท่านผู้ชมครับเตรียมโทรศัพท์จดเบอร์ไว้เลยครับ
ขออีกรอบ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด นะครับโปรโมชั่นวันนี้ครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุด
อืม
ห้ากล่องราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับรับฟรีทันทีกาแฟถั่งเช่าหนึ่งถุงจำนวนห้าซองครับ
ครับ
พิเศษสั่งซื้อสองชุด รับเพิ่มไปอีกสองกล่องหมายถึงถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี นะครับสองกล่องรวมเป็นสิบสองกล่องในราคา สองพัน บาทครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อคนละสองชุดเท่านั้นแต่ไม่จำกัดสายครับสนใจโทรศัพท์
อ่า
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปดท่านผู้ชมบอกว่าอยากทดลองสัก
ครับผม
เออ
กล่องได้ไหมได้ครับหนึ่งกล่องสามร้อยบาทนะครับสนใจทดลอง
ว้าว
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด หากลืมพกไปด้วยไปซื้อที่เซเว่นได้เลยนะครับทุกสาขา
อืม
ทุกสาขาเลยนะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสี่แคปซูลสี่สิบเก้าบาทสะดวกสบายมากขึ้นเลยนะครับ
โหสุด
ถูกมาก
นะฮะ
ยอด
ถูกมาก
อ่าถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคา
เออ
เน่เน่เน่ ไอ้ความจริงมาบ้านเขาเราก็ต้องมีมารยาทนิดนึงใช่ไหม
อืม เหรอ
อ่า
อ่า
เออ
พี่เทพ พี่เทพ
เอออันนี้อันนี้อันนี้
เอ๊ะอย่างนี้เรียกมารยาทเหรอ
อันนี้อยู่ใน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 เมืองนะไม่ใช่ในป่าในดงอย่างนี้แม่
อ๋อเดี๋ยว จะ
หนักกว่าอีก บางทีตกใจไหมว่าแบบเอ้ยมาแล้วแบบอ้าว
เออ เออ
นี่มันไม่ใช่บ้านเมียเรานี่อีกเมีย
ไม่
อีกเมีย
ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีไม่มี
เรื่องราวดีๆที่พี่ยิ่งยงจะมาบอกต่อนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อ เพราะตอนนี้มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วกับแคมเปญไปรษณีย์รีบ็อกซ์งานนี้พี่แจ็คกับน้องทิพย์ก็เลยทำเวลารวบรวมกล่องไปรษณีย์กันใหญ่ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์เหรอครับ ของคุณชนรัศมีป่ะ อ๋อพี่ทิปปี้ของเราได้เลยเดี๋ยวพี่ทับแทนให้ไม่ต้องห่วง ขอบคุณมากนะขับรถดีๆนะ
เพียบ
พี่ทิพย์ครับเมื่อไหร่ครับ
อุ๊ย สั่งเมื่อวานวันนี้มาส่งแล้วว่าเร็วจังเลย
ไม่ได้ถามเรื่องนี้ไอ้ที่บอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมหมายถึงโครงการไปรษณีย์รีบ็อกเปลี่ยนกล่องซองเป็นของขวัญปีใหม่น้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาหมดเขตเมื่อไหร่ครับ
อ้าว อันนี้เนี่ยถ้าถามไปรษณีย์ Rebox เนี่ยเขาจะหมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่เราจะส่งกล่องส่งซองกระดาษไปที่ไปรษณีย์
อะหรือ
อืม
อะหรืออะหรือแบบนี้เสาร์หน้าก็หมดเขตแล้วสิครับ
ก็ใช่นะสิ
โอ้ยแบบนี้ก็ต้องรีบแล้วสิครับผม
เออ ต้องรีบ
ดีเลยคือผมเนี่ยขนมาท้ายรถผมเนี่ยเพียบเลยแล้วก็แวะมาหาพี่ทิพย์เนี่ยตั้งใจว่าจะมาดูของพี่ทิพย์เนี่ยมีเหลืออะไรมั่ง
อืม โอ้โห
ผมได้ขนออกไปโอ้โหตอนนี้ได้ข่าวว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประชาชนทั่วไปใครก็แล้วแต่มีกล่องมีซองแบบนี้เขาขนไปส่งให้พี่ไปรษณีย์กันหมด
ถูกต้องแคมเปญดีๆแบบนี้ตอบโจทย์ทั้งการลดปริมาณขยะและยังเป็นการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นอีกด้วย คนไทยน่ารักมาก ร่วมแคมเปญนี้กันเพียบ พี่ก็เป็นคนไทยใจดี
เออ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มีนะ กล่องตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะจ๊ะชั้นสองกับชั้นสามพี่มีกล่องเพียบเลยอ่ะ
เออ เออ อ่า พี่ทิพย์นั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวกล่องที่เหลือผมไม่ขนเองเอ้า
ขนไปที่ไปรษณีย์ให้ด้วยนะ
ใช่แต่เรามีหน้าที่ ซี เอฟ มาเพิ่มจะได้มีกล่องเพิ่มอีก
แจ็คน้องรักของพี่
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ถูกใจมาก
เออส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขนเอง
พี่ชอบทำบุญ พี่สายบุญ เดี๋ยวพี่ เอฟ ของเยอะๆ พี่จะได้กล่องได้ซองแล้วพี่จะให้น้องๆเออ
เออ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 ละ เดี๋ยวผมขนไปให้หมดเลยนะ ข้างบนชั้นหนองด้วยใช่ไหมอ่าทองกับนาฬิกาผมก็เอาไปพร้อมกับกล่องด้วยนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวผมเอาทองกับนาฬิกาพี่ทิพย์ผมรู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมขนไปพร้อมกันนี่แหละเอาไปให้หมดให้ให้น้องๆ
เดี๋ยว เอาแค่กล่อง
เอาไปให้น้องๆ